Audio Jungle.
นายธีรศักดิ์เหมธานนท์ขนส่งจังหวัดเพชรบูรณ์เปิดเผยว่าสำนักงานขนส่งจังหวัดเพชรบูรณ์เปิดรับคำขอจัดสรรเงินกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนเป็นค่าอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการอันเนื่องมาจากการประสบภัยที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนนประจำปี สองพัน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คุณสมบัติของผู้ขอรับจัดสรรเงินเป็นค่าอุปกรณ์ช่วยเหลือคนพิการต้องเป็นผู้พิการอันเนื่องมาจากการประสบภัยที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนนต้องไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนมาก่อนหรือเคยได้รับการช่วยเหลือมาแล้วมากกว่า ห้า ปีสำหรับอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการที่สามารถขอรับจัดสรรได้มีแขนเทียมขาเทียมรถนั่งคนพิการเบาะรองนั่งป้องกันแผลกดทับที่นอนแบบธรรมดาพร้อมที่นอนธรรมดาที่นอนลมป้องกันแผลกดทับเครื่องดูดเสมหะเครื่องผลิตออกซิเจนกายอุปกรณ์เสริมรถสามล้อโยกสำหรับผู้พิการที่ประสงค์จะขอรับการจัดสรรเงินต้องยื่นคำขอตามแบบโดยยื่นได้ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดเพชรบูรณ์หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เก้า